ทอดปลานิลมาต้มแซ่บจัดจ้านถึงใจแบบนี้ เริ่มจากการล้างปลาให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นตามชอบ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำ โรยเกลือเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วชิ้น แล้วซับให้แห้ง ก่อนทอดก็ลงแป้งทอดกรอบเล็กน้อย เวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็นำชิ้นปลาลงทอดจนสุกเหลืองหอมทั่วทั้งชิ้นแล้ว ก็ตักขึ้นไปพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นตักน้ำมันออก เหลือแค่ติดกระทะ ใช้ไฟอ่อนสุดค่ะ คั่วพริกแห้งให้หอมเกรียมนิดๆ แล้วก็นำไปโขลกพอแหลกค่ะ พร้อมแล้วก็มาตั้งน้ำ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่หอมแดงบุบ ข่าแก่บุบ ข่าอ่อนซอย ตะไคร้บุบ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ปิดฝาเผยอเล็กน้อย เปิดไฟต้มให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดใส่เห็ดตามชอบ แล้วก็มะเขือเทศหั่นชิ้น ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ค่อยๆ ใส่ค่ะ ระวังจะเปรี้ยวเกินไป เพิ่มพริกสดตามชอบ แล้วก็ใส่พริกขั่วที่โขลกไว้ค่ะ ความเผ็ดก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ปรับรสให้กลมกล่อมด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ปรับและชิมรสได้ที่แล้วก็ใส่ปลาทอด ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดฉีก ต้นหอมซอย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยช่วยเพิ่มความหอมค่ะ กลิ่นหอมโชยมาก่อนเลยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวสดชื่นด้วยน้ำมะนาวอีกเล็กน้อย ตกแต่งให้สวยงามเรียกน้ำย่อย เข้มข้น จัดจ้าน แซ่บนัว